ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง <laughs> เป็นไงครับ โอ้ จะได้เอาแรงมาเฮา <laughs> โอ้ เอ๊ะ ผลงาน โอ้ ลูกปลา ลูกปลา มื้อนี้ประมาณ ลองแหย่ไข่มดแดงบ่ว่าหยังลงเฮา แบบสระน้ำ บ่อน้ำสาธารณประโยชน์ครับ ไปๆ ลองแหย่ไข่มดแดงเฮา หาแล้วแลง เอาไว้นี่ละเบ็ดอะ ซิดเบ็ดประมาณก็ลอง
แหสูง
กินของสูงเบิ่งละบาด <laughs> โอ้ แต่ว่าฮังมดแดงหลายเด้เนาะ ยายลงพุ่นแหม เบิ่งครับ ฝนตกลงใหม่ๆ นี่น่าสิ ไข่น่าสิตรงแล้วนะครับ มดแดงยายลงเลี้ยงไว้บ่นี่ โอ้ คือบ่เห็นเอาน้ำมันกินจักเทื่อเนี่ย <laughs> โอ้ มันขนน้ำมาแต่หนองเนาะ พุ้นครับ โอ้ ต้นนี้แฮงหลายยายลง ป๊าด มาค่ำบ่ได้สังเกตเบิ่งจักเทื่อพุ้นน่ะ พุ้นนะครับ ฮังมดแดง เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ยายลงกำลังสิลองแหย่เบิ่งนะครับ อุ้ย อันนั้นมันคืออยู่ต่ำแท้ เอาละครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ การหาอยู่หากินแหย่ไข่มดแดงครับ ปวด <laughs> เอา เป็นได เป็นได แต่คือบ่ ฮังมันเฮ็ดใหม่เนาะ ต้องฝนจัก 7 มื้อแหมเนาะ โอ้ย บ่มี มีแต่ตัวอยู่ลง มีแต่ตัว บ่มีไข่มา ทันไข่ โอ้ย ประมาณนั้น ปล่อย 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 เดี๋ยวไปลองเบิ่งฮังอีกจักฮัง คันบ่คือก็เอามันไว้ก่อน จ่งมันไว้ก่อน พุ้น พุ้น อย่าลงต้นทางหลังพุ้นน่ะ ฮังที่สองครับ เอา ทรงมีไข่ย่อยลงเด้ล่ะ อย่าลง โอ้ย มือสั่นแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่ เอา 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 โอ้ ไสผลงาน โอ้ย มีแหน่อยู่ ไข่บ่ทันตรง โอ้ย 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 มาสั่นใส่กันแม่นเนาะ เอา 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 โอ้ย
มันตรงส่ำนี้ล่ะ
มันตรง เอา บ่ทันปานใด เทิงไข่ผากก็หลาย เอาครับ พอได้ นั่นแหม แต่ว่าตัวแม่มันนี่ที่คืออัศจรรย์แต่ว่านี่ <laughs> เออ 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 มาได้ห้างนี่มันจะคือบ่นี่ โอ้ย บ่มีขูเลยตัวนี้ลง มันบ่ทันได้เป็นไข่ตรงเนาะ โอ้ แต่ว่าต้นนี้หลายฮังอีหลีนี่ ไอ้ลงเบิ่งแหน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ผู้ใดอยู่สูงผู้ใดอีกอะ โอ้ <laughs> ไปได้ครับ โอ้ย มันทันมี มันทันเป็นไข่ เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน โอ้ ได้อยู่หน่อยหนึ่ง พอได้เลือกอยู่ดอก พุ่นกุอยู่พุ่น <laughs> โอ้ย บ่มุมกับข้าวตลาดอีกแล้วเฮามื้อนี้ บ่เป็นหยังครับ เอาไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่พอดี เลี้ยงมันไว้นี่ ขุนไว้นี่ล่ะนี่ โอ้ เอาครับ มื้อนี้บ่หมานปานใดครับ สิได้เข้าไปหากับข้าวอยู่ตลาดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ มื้อนี้บ่ได้แล่นงานนะครับ ก็เลยว่างนะครับ จอด เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ โอ้ อีพ่อข่อย กูเสี่ยง ถือว่าเสี่ยงเติบเลยเนาะ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดิน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ ห่วย เรียกเบิ่งก็สิเป็นตาแล้วแลงอยู่ตัวแล้วนะ